นะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนนะครับผมก็สวนจุฬาร้อยปีเนี่ยปกติบ้านผมเนี่ยก็อยู่แถวพระรามสามนะครับก็มาเดินที่สวนนี้เป็นประจำอยู่แล้วครับก็หวังว่าในครั้งหน้าในวันถัดไปเนี่ยที่ไม่ใช่โอกาสที่มาเป็นเล่นดนตรีเราก็จะสามารถเดินเจอกันในสวนได้นะครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ
ไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกก็เธอโคตรน่ารักเลยไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกอย่าทรมานฉันเลย เธอรู้ไหมว่าฉันแทบบ้า ทุกเวลาที่เธอนั้นเข้ามาโอ้ยอะไรขนาดนี้ฉันต้องยกธงขาวเลยแค่สักคนของเธอก็ทำให้ฉันละลายคิดว่าจะไหวแต่ก็ไม่ไหวสุดท้ายต้องยอมโอ้ยอะไรขนาดนี้ให้ฉันทนได้ไงไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกก็เธอโคตรน่ารักเลยไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกอย่าทรมานฉันเลยเธอรู้บ้างไหม ว่ามันยากเย็นเพียงใด ที่จะให้ฉันนั้นไม่คิดถึงเลย คำก็เพื่อนสองคำก็เพื่อนแต่การกระทำมันดูไม่ใช่ เธอนั้นรู้ใช่ไหมว่าฉันคิดมากเกินไปแล้ว ไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันทำไม่ได้หรอกก็เธอโคตรน่ารักเลยไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไร ถ้าไม่ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกอย่าทรมานฉันเลย
รอบสุดท้ายแล้วพร้อมกันครับผม
ใกล้ขนาดนี้ใครนั้นจะไม่หวั่นไหวใกล้ขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไรห้ามให้ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกอย่าทรมานฉันเลย
ขอบคุณครับ
เสียงกรี๊ดดังๆครับคุณอู๋และคุณเอิร์ธนี่นะฮะสวัสดีทั้งสองท่านครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
เป็นยังัไงบ้างฮะวันนี้
บ โอ้ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากเลยครับที่ได้มาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันในวันนี้
อ่านะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกอ่าประหม่านิดหน่อยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าพอมาเจอจริงๆเนี่ยแฟนคลับหน้าตาดีแล้วก็น่ารักทุกคนเลยครับ
โอ้โหนะฮะถามนิดนึงดีกว่าทำไมวันนี้สองคนนี้พาฝนมาด้วยตอบไม่ถูกเลยทีเดียว
ตอบไม่ถูกเลยทีเดียวให้อย่างนี้
<laughs> อ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง
ก็มีเพลงที่เราเพิ่งร้องไปเมื่อครู่นะครับ ก็คือใกล้ขนาดนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็มีซีรีส์ Close Friend โค้ชแฟนสามโซจูบอมครับ
อืมนะฮะ
สามารถรับชมได้ที่ Viu Application นะครับ
ครับผมนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะติดตามช่องทางส่วนตัวมีอะไรทิ้งท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าครับ
ครับก็มีโซเชียลมีเดียนะครับ ที่ของผมจะใช้ทุกแพลตฟอร์มเลยจะใช้ชื่อว่า earth underscore np ครับ e a r t h underscore np underscore ครับ แล้วของอูล่ะครับ
อ่า
ครับผมผมเป็น ไอ จี นะครับ เอ ยู ดอท พี เอ ที อาร์ นะครับผม
ครับผมนะฮะก็ฝากทั้งสองท่านด้วยนะขอบคุณคุณเอิร์ธคุณอู๋ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครั
บ
ขอบคุณครับ
ับ
และนี่ก็คือความสุขของเราฮะ We Love Thailand ครับประชาสัมพันธ์นิดนึงดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าท้องฟ้าเริ่มได้ยินแล้วนะฮะว่าพวกเราเนี่ยฮะมาด้วยเจตนาที่ดีมาด้วยพลังแห่งความสุขครับฝนเริ่มหยุดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ